สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอดุล JO1 Official ครับ พี่น้องครับ ทักทายกันคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมครับ บ่าวอดุลมาทักทายพ่อพ่อแม่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะ เว้านัวหัวม่วนไปนำกันครับ เรื่องราวน่ารักน่ารักของลูกสาว เอามาเว้าในคลิปนี้ เว้านำกันไปเนาะพี่น้อง เว้าเรื่องเดียวกันมันก็ม่วนตั๊วพี่น้องเนาะ คลิปนี้ครับ บ่าวอดุลสิพาพี่พาน้องไปเว้าถึงยโสธรพี่น้องครับ ยโสธรสองมื้อเป็นจังใดพี่น้อง อุ๋งอิ๋งนะครับ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทำการแสดงอยู่สองมื้อ เอาอยู่บ่พี่น้อง สองเวที ป่าติ้วกับคำเขื่อนแก้ว คือเป็นแนวนี้พี่น้องครับ เป็นแนวใด เดี๋ยวเฮามาเว้ากัน ก่อนอื่นบ่าวอดุลก็ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องบ่าวอดุล JO1 Official ครับ พี่น้องครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ช่วงนี้ครับ อยู่ทางยโสธรสองมื้อเลยครับพี่น้อง ส่วนพ่อโจครับพี่น้องก็ยังหอบหมอนหอบสาดคือเก่าครับ เข้าเฮือนยังบ่ได้ <laughs> อีหล่าน้อยก็บ่ให้เข้าวงเพิ่นว่า อีหล่าน้อยบอกว่า พ่อบ่ต้องมาก็ได้ เดี๋ยวหล่าเบิ่งเองว่าซั่น พ่อโจก็บ่ได้มาวงหนึ่งเลยครับ ไปอยู่วงสองครับ พ่ออยู่วงสอง ลูกอยู่วงหนึ่งครับ นี่ล่ะคือสิ่งที่บอสโจเพิ่นตั้งใจนะครับ ว่าเพิ่นต้องนะครับ สามารถที่จะไปได้ทั้งสองวง บริหารงานเต็มที่ แม่นบ่ครับพี่น้อง มีโอกาสเพิ่นก็สิมาขึ้นวงนำลูกสาวคือเก่านั่นล่ะเนาะ แต่ว่าเฮามาโฟกัสอยู่ยโสธรพี่น้อง ทางยโสธร พ่อพ่อแม่ทางยโสธรมีบ่น้อในช่องบ่าวอดุล JO1 Official นี่ครับ ชื่นชมเด้อครับเด้อ พ่อพ่อแม่แม่เด้อนะครับ ชื่นชมหลายคลิปนี้ครับ ทางยโสธร เอาป่าติ้วก่อนครับพี่น้อง ป่าติ้วนี่นะครับ สิ่งแรกเลยก็คือ ประทับใจชุดอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ อุ้ย เพิ่นมาแบบสาวเต็มที่เลยครับพี่น้อง เป็นสาวแล้วลูกสาวแต่เฮา พี่น้องเจ้า พี่น้องพ่อแม่เห็นแล้วก็สิยิ้มตามเนาะ แต่ก็ยังคงความน่ารักความเป็นอุ๋งอิ๋งคือเก่าครับ ด้านหน้าเวทีป่าติ้วพี่น้องเป็นจังไดบาดเนี่ยครับพี่น้อง ป๊าดนะครับ คนมาหลายคักหลายแน่ ป่าติ้วยโสธร เป็นบ้านของอำเภอนี่ เป็นบ้านของแม่อันปิยพรเนาะ ปิยพรเมืองยโสนะครับ โอ้ ดีใจนำเพิ่นครับ เพิ่นได้ไปทำการแสดงอยู่บ้านเพิ่นเนาะ ส่วนอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ ช่วงโชว์บ่ต้องเว้าถึงครับ ออกมาเต็มที่เลยนะครับ ก่อนขึ้นโชว์ก็ย่างไปข้างฮ้านข้างเวทีก่อนเด้นะครับ คือเก่าเพิ่นนั่นล่ะนะครับ จำเป็นไปเบิ่งคน แต่จริงๆแล้วเพิ่นไปสังเกตนั่นสังเกตนี่ เบิ่งสายตาเพิ่นดอก บอสน้อย บอสน้อย แม่นบ่ครับพี่น้องครับ พ่อนนท์ก็ตามไปถ่ายคลิปให้เบิ่ง ขอบคุณพ่อนนท์เด้อ ที่รายงานหลังฮ้านหลังเวทีให้เบิ่ง ช่องหลักช่องใหญ่ ช่องสาวน้อยเพิ่นก็รายงานให้เบิ่ง พี่น้องเขาก็นำไปเบิ่ง ตามไปเบิ่งคือเก่าครับ ประทับใจอยู่ป่าติ้วยังบ่พอพี่น้องครับ บ่าวอดุลก็มาเบิ่งว่ามื้อที่สองอยู่ยโสธรนี่สิเป็นจั่งใดน้อว่าซั่นครับ คำเขื่อนแก้วบัดนี้พี่น้อง ปาดโธ่ คำเขื่อนแก้วนะครับ อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรนะครับ เป็นอีกสถานที่ที่สองครับ ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงพี่น้อง ปรากฏว่าได้รับการตอบรับ ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากพ่อพ่อแม่ทางคำเขื่อนแก้วครับ เบิ่งสังเกตตั้งแต่ช่วงเช็คเสียงเช็คซาวด์พี่น้อง ระหว่างเช็คเสียงเช็คซาวด์พี่น้องครับ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก็ได้มีการหลุดคำเว้าออกมานะครับ พี่น้องได้ฟังบ่ครับ ครับ ผู้ใดบ่ได้ฟังเด้อ ไปเบิ่งอยู่ช่องหลักหรือว่าช่องพ่อนนท์ก็ได้ครับ อีหล่าน้อยจับไมค์ขึ้นมาว่าซั่น และก็เว้านะครับ ครบทั้งหกโตเลย อันนี้โชคหมานไปมัน ผู้ใดได้ไปเบิ่งนะครับ ผู้ใดได้ไปเบิ่งก็ลองพิมพ์เข้ามาให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อนะครับ อันนี้เป็นโชคไผหมานมัน แต่ว่าเฮาบ่ได้เว้าถึงเรื่องนั้นครับ เว้าถึงกำลังใจครับ ที่ FC แฟนคลับเพิ่นมาให้อยู่ยโสธรพี่น้อง ยโสธรเมืองบั้งไฟโก้นี่ล่ะนะครับ FC แฟนคลับทั้งสองอำเภอครับ ป่าติ้ว และก็ยโสธรนะครับ ให้การตอบ ป่าติ้วและก็คำเขื่อนแก้ว ทั้งสองอำเภออยู่ยโสธรคือกันเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ครับ FC แฟนคลับไปให้กำลังใจพ่อพ่อแม่ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือกันนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นแบบเดียวกันก็คือ ทุกเทื่อทุกครั้ง บ่ว่าสิเป็นเช็คซาวด์หรือว่าอีหล่าน้อยออกมาโชว์หน้าเวทีครับ พ่อพ่อแม่พี่น้องเฮาสิลุกขึ้นมาหน้าเวทีโดยอัตโนมัติพี่น้อง โดยอัตโนมัติ บางคนก็บอกว่าได้ถ่ายนำแล้วตั้งแต่ช่วงเช็คเสียงเช็คซาวด์ อีหล่าน้อยก็บ่ได้ทันแต่งตัวออร่ามาเต็มที่ คายอ้อเพิ่นบ่ได้ออกคัก แต่ว่าพอมาช่วงร้องเพลงนี่ก็อยากถ่ายรูปนำว่าซั่น ผู้ลางคนมันก็นั่งอยู่หน้าเวทีนั่นแหละครับ พอลูกสาวมาก็ลุกขึ้นนะครับ เต็มหน้าฮ้านหน้าเวทีอะยะนะครับ บ่าวดุลเบิ่งอยู่ไสว่าซั่น พี่น้องไปเบิ่งคลิปสั้นบอสโจเด้อพี่น้องเด้อ อุบัติเหตุอุ๋งอิ๋งนั่นละนะครับ ปาดอะยะหน้าฮ้านหน้าเวที ทุกสนามของยโสธรครับ เป็นคือกันเบิดเลยพี่น้องครับ นี่ล่ะครับคือความเป็นตาฮักเป็นตาแพงของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ ไปหม่องใดก็ให้ FC แฟนคลับได้ติดตามได้ฮักได้แพงคือเก่าครับ และนะครับอยู่กู่จานนะครับ กู่จานคำเขื่อนแก้วยโสธร อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก็นำทีมคือเก่าเหมือนเดิมนั่นล่ะพี่น้อง ไปรำถวายเนาะ อยู่หม่องละแต่ละหม่องแต่ละบ่อนเพิ่นก็สิมีพิธีการบ่คือกันครับ เพิ่นก็ไปรำถวาย ถวายเสียงนะครับ ให้กับเจ้าสถานที่นะครับ ก็เป็นการนำทีมของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งคือเก่าเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง นี่ล่ะครับพี่น้องครับ คือความประทับใจยโสธรสองงาน บ่ผิดหวังเลยครับ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง สิ่งที่บ่ผิดหวังที่สุดก็คือพ่อพ่อแม่ FC เนาะพี่น้องเนาะ พ่อพ่อแม่ แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ไปให้กำลังใจล้นหลามอีหลีครับพี่น้อง อย่าลืมนะครับเด้อพี่น้องครับ บ่ว่าสาวน้อยสิไปหม่องใดครับ ให้กำลังใจทั้งสาวน้อย 1 สาวน้อย 2 นั่นละนะครับ ทั้งพ่อโจบัดนี้ครับพี่น้อง หอบผ้าห่มกับสาดย่างผ่านหน้าเวทีวงสองครับ <laughs> พี่น้องก็โอ้ย โอ้โห ปีบกันม่วนล่ะครับพี่น้อง วงสอง บอสโจครับพี่น้องครับ เพิ่นหอบสาดหอบหมอนหอบผ้าห่มครับ เข้าบ้านบ่ทันได้ครับพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดคืออีโตนเพิ่นแท้ <laughs> จึงได้สิเข้าบ้านได้ เอานะครับ เป็นกำลังใจให้บอสโจเด้อพี่น้องเด้อ ย้อนงูตัวเดียวพี่น้องครับ ผู้ใดอันอยากไปหาเพิ่นก็ลองหอบสาดหอบหมอนนำเพิ่นก็ได้ครับพี่น้อง บ่าวดุลก็คิดอยู่เด้ว่าสิได้ไปนอนเป็นหมู่เพิ่นบ่ว่าซั่น มื้อนี้เพิ่นได้นอนไปเนาะพ่อโจนะครับ โทรไปหาลูกสาวอีกก็ได้เด้อ เผื่อลูกสาวอนุญาตนะครับ ใจอ่อน โทรไปหาแม่นุชอีกก็ได้ครับ เผื่อเพิ่นใจอ่อน <laughs> พี่น้อง เอา ก็เป็นคอนเทนต์ครับ เรียกว่าเจ้าพ่อคอนเทนต์อีหลี ทั้งพ่อทั้งลูกครับพี่น้อง FC แฟนคลับนี่ตาเปียกตาจื้น ตาขอบตาดำเบิดล่ะครับ เรียกได้ว่ามีแต่ความสุขครับ มอบให้กับ FC แฟนคลับ บ่ว่าเทิงเวที หรือใต้ตารางเวที หลังฮ้านหลังเวที ใช้ชีวิตประจำวันก็ยังมีความสุข สร้างรอยยิ้มให้กับ FC แฟนคลับ ทั้งพ่อลูกครับ พ่อโจกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เรียกได้ว่าพ่อลูกคู่บุญอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ เอาท้ายคลิปนี้ครับ บ่าวดุลก็ฝากคือเก่าละ ตื่นขึ้นมา KA36 อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ อาทิตย์นี้เข้าไปกดไลค์นะครับ เข้าไปโหวตให้กับลูกสาวทางคมชัดลึกอวอร์ดครับ อยากให้อีหล่าน้อยได้รางวัลอีกปีหนึ่งพี่น้อง อยู่ที่กำลังใจของพ่อพ่อแม่นี่ล่ะ เฮ็ดบ่ได้ก็ให้ลูกหลานเฮ็ดให้เด้อพี่น้องเด้อ คุณพ่อคุณแม่อายุ 50 60 เพิ่นเก่งในคุมื้อนี้เนาะ เพิ่นเก่งไอทีแหละครับ คันเฮ็ดบ่ได้ก็ให้ลูกหลานเฮ็ดให้ กดให้ KA36 อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พี่น้องครับ สิไปจอบพ่อโจกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งอีกก่อนครับ เดี๋ยวสิมาเว้าสู่กันฟังเนาะ พี่น้องมีหยังสิเว้าสู่ฟังก็ลองเว้าเข้ามาในคลิปนี้เนาะ บ่าวดุลลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ